พระพุทธรูป คือรูปสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งพุทธศาสนิกชน ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระพุทธคุณ ทั้งเป็นเครื่องจรรโลงสืบพระศาสนาให้รุ่งเรืองและยั่งยืนตลอดไป พระพุทธรูป เริ่มมีการสร้างขึ้นครั้งแรกในประเทศอินเดีย เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 7 ในประเทศไทยนั้น มิอาจกล่าวได้แน่ชัดว่า ได้รับการเผยแพร่พระพุทธศาสนาทั้งที่เข้ามาทางอินเดีย และลังกา ว่าเข้ามาเมื่อใด แต่ที่ปรากฏอยู่ ก็มีเพียงหลักฐานทางโบราณคดี คือพระพุทธรูปศิลปะอินเดียแบบต่างๆ เช่นแบบอมราวดี ซึ่งสันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 7 ถึง 8 แบบคุปตะ พุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 11 และแบบปาละ ซึ่งสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 16 โดยจะพบเห็นในบริเวณภาคใต้และภาคเหนือของประเทศไทย ส่วนพระพุทธรูป ตลอดจนพุทธศาสนสถานที่สร้างขึ้นในประเทศไทยนั้น ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด ประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 พระพุทธศาสนา เมื่อได้เข้ามาประดิษฐานเป็นปึกแผ่นอย่างมั่นคงเป็นระยะเวลายาวนานเช่นนี้ จึงมีพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาปสาทะ ได้ร่วมกันสร้างรูปจำลองขององค์ศาสดาแห่งพระพุทธศาสนาขึ้นอย่างมากมาย ซึ่งเรียกกันว่า พระพุทธรูป แล้วนำขึ้นประดิษฐานยังสถานที่จัดไว้ เพื่อเป็นเครื่องแสดงความเคารพสักการะ บูชา กราบไหว้ ทั้งเป็นเครื่องเตือนสติให้รำลึกถึงคุณงามความดี และคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ อีกทั้งเป็นการสืบอายุพระศาสนาให้ยั่งยืนถาวรตลอดไป พระพุทธรูปที่บรรดาชาวพุทธสร้างขึ้นนั้น ส่วนใหญ่ จะประดิษฐานอยู่ตามวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศ พระพุทธรูปเหล่านั้น มีความแตกต่างกัน ทางพุทธลักษณะ ขนาด และรวมถึงวัตถุการสร้าง ซึ่งเป็นไปตามยุคสมัยนั้นๆว่ามีความนิยมที่จะสร้างขึ้นด้วยวัตถุชนิดใด สารคดีพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมือง ที่ได้จัดทำขึ้นนี้ มีวัตถุประสงค์ที่จะรวบรวมเรื่องราวของการสร้างพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ ที่กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอนุรักษ์ไว้ ให้ปรากฏอย่างครบถ้วน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ตลอดจนผู้สนใจในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ได้ศึกษาหาความรู้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น สารคดีพระพุทธรูปที่ได้จัดทำขึ้นนี้ ได้กำหนดคุณสมบัติไว้ตามที่กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนอนุรักษ์ไว้เท่านั้น ซึ่งคุณสมบัติดังกล่าวนี้คือ 1. มีความงามเป็นเลิศตามลักษณะศิลปะของยุคสมัยที่สร้างขึ้น 2. มีประวัติการสร้างที่สำคัญ เช่นพระมหากษัตริย์ หรือบุคคลสำคัญเป็นผู้สร้าง 3. เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนโดยทั่วไปเป็นต้น การจัดทำสารคดีพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมือง นอกจากจะนำเสนอความรู้และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของการสร้าง และพุทธลักษณะของพระพุทธรูปนั้นๆแล้ว ในทางประวัติศาสตร์โบราณคดี พระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมือง ที่สร้างขึ้นต่างยุคต่างสมัยต่างสถานที่ จะให้ความรู้ในทางประวัติศาสตร์ ซึ่งทำให้ทราบถึงสภาพการทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมในยุคสมัยนั้นๆ รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และวิธีปฏิบัติที่เกี่ยวกับพระพุทธรูปสำคัญนั้นๆได้อย่างถูกต้องอีกด้วย สารคดีพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองที่รวบรวมในครั้งนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สารคดีพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองที่จัดทำขึ้นนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับพุทธศาสนิกชน และผู้สนใจในเรื่องราวทางพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี โปรดติดตามชมในลำดับต่อจากนี้ไป วัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่า วัดภูเขาทอง พระอัฏฐารสศรีสุคตทศพลญาณบพิตร หรือที่ประชาชนทั่วไปเรียกกันว่าพระอัฏฐารส ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารวัดสะเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร พุทธลักษณะศิลปะ เป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยปางประธานอภัย สร้างขึ้นด้วยวัสดุโลหะสำริด ลงรักปิดทอง ขนาดสูง5 วา 1 ศอก 1 นิ้ว ประวัติพระอัฏฐารสนั้น เดิมประดิษฐานอยู่ที่วัดวิหารทองเมืองพิษณุโลก แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดวิหารทองชำรุดทรุดโทรม กลายเป็นวัดร้าง ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้ทรงโปรดเกล้า ให้อัญเชิญพระอัฏฐารสมาประดิษฐานณพระวิหารวัดสะเกศกรุงเทพมหานคร ซึ่งในครั้งนั้น โปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์ใหม่หมดทั้งพระอาราม สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงสันนิษฐานถึงการอัญเชิญพระอัฏฐารสมาเป็นพระประธานในวิหารวัดสะเกศ ไว้ในหนังสือตำนานพระพุทธรูปสำคัญตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิสังขรณ์วัดสะเกศ ทรงสร้างพระวิหารใหญ่หนึ่งหลัง และโปรดให้เชิญพระอัฏฐารส ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารทองเมืองพิษณุโลกมาประดิษฐานไว้ จะเป็นปีไหลไม่แน่นอน สันนิษฐานว่า จะเป็นในคราวเดียว กับสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาศักดิพลเสก เชิญพระพุทธชินสีมาไว้ที่วัดบวรนิเวศ เมื่อปีพุทธศักราช 2372 เพราะมาจากเมืองพิษณุโลกด้วยกัน วังหลวงเชิญมาองค์หนึ่ง วังเชิญมาองค์หนึ่ง ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเฉลิมพระนามพระอัฏฐารสใหม่ว่า พระอัฏฐารส ศรีสุคตทศพลญาณบพิตร เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาสืบไป กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 66 ตอนที่ 64 วันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 และกระทรวงศึกษาธิการประกาศเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ตามบัญชีแนบท้ายระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ พุทธศักราช 2520 พระชุติธรรมนราศก ประดิษฐานอยู่ณพระวิหาร วัดราชนัดดาราม กรุงเทพมหานคร พุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์ปางห้ามสมุทร สร้างขึ้นด้วยวัสดุโลหะ ลงรักปิดทอง ประวัติการสร้างนั้นไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างแน่ชัด มีแต่เรื่องราวในประวัติศาสตร์ของวัดราชนัดดารามระบุว่า จอมพลสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ทรงพระราชศรัทธาปิดทององค์พระ และถวายพระนามว่า พระชุติธรรมนราศก กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 66 ตอนที่ 64 วันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 พระไสยา หรือพระพุทธไสยญาติ หรือพระเจ้าเข้านิพพาน สถานที่ประดิษฐาน วิหารพระศาสดามุกหลังด้านใน วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลักษณะทางพุทธศิลปะ เป็นศิลปะสุโขทัยปางไสยญาติ สร้างขึ้นด้วยวัสดุหินศิลาลงลักปิดทอง ขนาดยาวตั้งแต่พระบาทถึงพระจุฬา 132.95 นิ้ว พระรัศมียาว 9.84 นิ้ว ประวัติกล่าวว่า พระไสยาเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 1800 ถึง 1893 เดิมประดิษฐานณวัดพระพายหลวง จังหวัดสุโขทัย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังทรงผนวดอยู่ ได้เสด็จประพาสเมืองสุโขทัย เมื่อปีพุทธศักราช 2376 ทอดพระเนตรว่ามีลักษณะงามกว่าพระไสยาองค์อื่นๆ ครั้นเมื่อเสด็จมาประทับจำพรรษา ณ วัดบวรนิเวศวิหาร จึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในพระวิหารเดียวกันกับพระศาสดา เมื่อปีพุทธศักราช 390 สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงนิพนธ์ไว้ในตำนานวัดบวรนิเวศวิหาร ถึงพระศิลานี้ว่า พระศิลาอย่างนี้ ไม่ได้ทำไว้ เพื่อประดิษฐานเป็นศิลาอย่างเดิม ทำพอเป็นแกน ที่เป็นพระใหญ่ต่อเป็นท่อน เพราะอย่างนี้ จึงได้ลงรักปิดทอง ภายหลังเมื่อสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สิ้นพระชนม์ลง พระราชทานเพลิงพระศพแล้ว จึงโปรดเกล้า ให้อัญเชิญพระอัฐ ไปบรรจุไว้ในฐานพระพุทธไสยาองค์นี้ กรมศิลปากร ได้ประกาศขึ้นทะเบียนอนุรักษ์เป็นโบราณวัตถุสถาน ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 66 ตอนที่ 64 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 และกระทรวงศึกษาธิการ ประกาศเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ตามบัญชีแนบท้ายระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าโดยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ ปีพุทธศักราช 2520 พระพุทธวชิรญาณ สถานที่ประดิษฐาน พระวิหารเก๋ง วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ลักษณะศิลปะ เป็นพระพุทธรูปยืนทรงเครื่อง อย่างจักรพรรดิราช สร้างขึ้นด้วยวัสดุโลหะ ประวัติการสร้างนั้นกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้หล่อเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระพุทธรูปยืนทรงเครื่อง อย่างจักรพรรดิราช และทรงถวายพระนามว่า พระพุทธวชิรญาณ พระเสทตะมะมุนี สถานที่ประดิษฐาน พระอุโบสถ วัดราชนัดดาราม วรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร พุทธลักษณะ เป็นพระพุทธรูปศิลปะรัตนโกสินทร์ปางมารวิชัย สร้างขึ้นด้วยวัสดุทองแดง ขนาดหน้าตักกว้าง 7 ศอก ประวัติการสร้างพระเสทตมมุนีนั้น สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ขุดแร่ทองแดง ที่อำเภอจันทึก จังหวัดนครราชสีมา ได้แร่เนื้อทองแดงจำนวนมาก จึงมีพระราชประสงค์จะใช้ทองแดงให้เป็นประโยชน์ในการเกื้อกูลพระศาสนา จึงโปรดให้หล่อพระพุทธรูป เพื่อนำไปประดิษฐานในพระอาราม ที่ทรงสร้างขึ้นมาใหม่สองพระอาราม คือวัดราชนัดดาราม และวัดเฉลิมพระเกียรติ เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ชักลากพระพุทธรูป จากพระบรมมหาราชวัง ไปประดิษฐานในพระอุโบสถวัดราชนัดดาราม เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2389 ดังพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 3 ฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ กล่าวถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นความว่า ให้ป่าวร้องราษฎรมาชักพระ ราษฎรก็นิยมยินดี พากันมาเป็นอันมาก ชักพระไปทางถนนเสาชิงช้า ถึงที่จะเลี้ยวออกถนนกำแพงใหญ่ ที่นั่น ต้องหยุดคัดตะเข้เลี้ยวออกให้พ้นที่คู เจ้าพระยายมราช ลงมาจากตะเข้ดูให้นายงานทำการอยู่ พอพระออกถึงถนนใหญ่ได้แล้ว เจ้าพระยายมราช ยังดูผูกเชือกอยู่ ยังมิทันจะแล้ว ราษฎรเห็นพระออกมาตรงถนนแล้ว ก็ได้ยินเสียงม้าล่อ ก็สำคัญว่าให้ลาก ก็ลากขึ้นพร้อมกัน ตะเข้นั้นออกมาโดยเร็ว เจ้าพระยายมราชมิทันจะกระโดดขึ้นตะเข้ ด้วยชราถึง70 ปีเศษแล้วไม่ว่องไว ได้ยินเสียงเขาโห่เกลียว ก็วิ่งหอบออกมาข้างถนน พอตะเข้มาถึงตัวก็สะดุดล้มลง ตะเข้ก็ทับต้นขาขาดข้างหนึ่ง เพียงตะโพกทนายสองคนเข้ามาช่วย ตะเข้ก็ทับเอาทนายสองคนนั้นด้วย ตายในที่นั้น เจ้าพระยายมราชหนึ่ง กับทนายหนึ่ง กับทนายอีกหนึ่งนั้นไปถึงบ้าน อยู่ได้อีกเดือนเศษจึงตาย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระเสทตะมะมุนี รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้บูรณะพระอุโบสถใหม่ ได้ลงรักปิดทององค์พระ ที่ยังไม่ได้ปิดทอง พร้อมทั้งเปลี่ยนเศวตฉัตรขาว5ชั้นใหม่ และซ่อมฐานชุกชี กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณวัตถุสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 66 ตอนที่ 64 พระอรุณ สถานที่ประดิษฐาน พระวิหารวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารธนบุรี กรุงเทพมหานคร พุทธลักษณะศิลปะ เป็นพระศิลปะล้านช้าง ปางมารวิชัย สร้างขึ้นด้วยวัสดุสำริด ขนาดหน้าตักกว้าง 50 เซนติเมตร ประวัตินั้น เมื่อพุทธศักราช 2401 ในรัชสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้อัญเชิญพระอรุณ หรือพระแจ้ง มาจากเมืองเวียงจันทร์ โดยมีพระราชประสงค์ จะอัญเชิญมาประดิษฐานในพระบรมมหาราชวัง แต่ภายหลังพระองค์ได้มีพระราชดำริ ที่จะย้ายพระอรุณ มาประดิษฐานณวัดอรุณราชวรารามแทน ด้วยเหตุที่นามพระพุทธรูปนั้นพ้องกับชื่อวัด ดังปรากฏหลักฐานจากพระราชหัตถเลขา ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถึงพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปีมะเมีย จุลศักราช 1220 ความตอนหนึ่งว่า ยังมีพระที่มีชื่อเอามาแต่เมืองเวียงจันทร์อีกสองพระองค์ พระอินทร์แปลงหน้าตัก2 ศอกเศษ พระอรุณหน้าตักศอกเศษ พระอรุณนั้น ฉันคิดว่าจะเชิญลงมาไว้ ในพระวิหารวัดอรุณ จากพระราชดำริดังกล่าว ในเวลาต่อมา จึงโปรดเกล้า ให้อัญเชิญพระอรุณ ประดิษฐานในพระวิหารวัดอรุณราชวราราม โดยโปรดให้ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีด้านหน้า พระพุทธชัมพูนุช ซึ่งเป็นพระประธาน นับแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน สารคดีพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมือง ได้ดำเนินมาถึงท้ายรายการแล้ว เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การนำเสนอเรื่องราวของพระพุทธรูปสำคัญเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์ทางด้านการศึกษา ให้กับบรรดาชาวพุทธที่สนใจในเรื่องราว และความเจริญรุ่งเรืองแห่งศาสนา ตลอดทั้งประวัติของการสร้างพระพุทธรูป รวมถึงพุทธลักษณะโดยทั่วไปได้อย่างถูกต้อง สารคดีที่จัดทำขึ้นนี้มิได้มีเจตนาในการพาณิชย์ หรือทางธุรกิจแต่อย่างใด การประมวลเรื่องราว ตลอดจนการถ่ายทำสารคดีพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมิใช่เป็นเรื่องง่ายๆ พระพุทธรูปบางองค์นั้น ได้รับการปกปิดมิได้เปิดเผยให้ประชาชนเข้าไปสักการะบูชา และบางองค์ก็ได้รับการคุ้มครอง เก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ เพื่อป้องกันการสูญหาย แต่เราก็ไม่ละความพยายาม ที่จะนำมาเสนอต่อท่านผู้ชมให้จงได้ โอกาสนี้ต้องขอกราบลาไปก่อน ขอคุณพระพุทธรูปทุกองค์ ได้โปรดอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขตลอดไป สวัสดีครับ